ขอเชิญทุกคนมาเรียนกลองเพื่อความสนุกต่อไปนี้พวกเราจะซ้อมกลองกันอย่างมีความสุขไม่เชื่อลองดูก่อนก็ได้ถ้าทุกคนลองมาดูแล้วทุกคนจะรู้ว่าความสะใจมันคืออะไรและมันมีความหมายลึกซึ้งแบบไหน ลองดูกันก่อนนะครับท่านพี่น้องทั้งหลาย เชิญลองดูนี่